เรามาดูอนุกรมแบบต่อไปครับอนุกรมต่อไปจะเป็นอนุกรมที่เกิดจากเลขยกกำลังครับหนูครับ อันว่าอนุกรมแบบนี้เนี่ยนะครับก่อนที่หนูจะไปดูโจทย์ทำข้อสอบครูมีอะไรอยากจะให้หนูจดจำทำความคุ้นเคยเอาไว้นิดนึงมีอะไรอะที่ต้องจดจำทำความคุ้นเคยอ่ะหนูดูบนจอนะครับ บนจอนี่ก็เป็น2ยกกำลัง1ยกกำลัง2 3 4 5 7 8 9 10ดังนี้ อ่ะค่อยๆมาวิเคราะห์กันทีละหน่อยนะครับ อันว่า2ยกกำลัง2นะครับ2ยกกำลัง2มันก็คือเลข2คูณกัน2ตัวซึ่งถ้าหนูลองคูณรัวๆนะครับ2คูณ2ก็คืออะไรนั่นเองครับ4นั่นเอง เอาแล้ว2ยกกำลัง3คืออะไร2ยกกำลัง3ก็คือ2คูณกัน3ตัวหนูลองคูณดูนะครับ2คูณ2ก็ได้4เอา4คูณอีก2นี่ได้เท่าไหร่ครับ8เนี่ยครับ2ยกกำลัง3น่ะมันก็คือ8นะครับคือ2คูณกัน3ตัว2ยกกำลัง4ก็คือ2คูณกัน4ตัวครับหนูจะเอา2คูณกัน4รอบก็ได้นะหรือ หนูจะเอา2ยกกำลัง3ก็คือไอ้เลข8เนี่ยคูณ2เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าไอ้นี่มันมี3ตัวแล้วใช่ไหมครับคูณเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็กลายเป็นมี4ตัวพอดี เอา2คูณ8ก็จะได้16นี่หรือคือ2ยกกำลัง4แล้ว2ยกกำลัง5ล่ะครับก็เอา2คูณ16เพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็น32แล้ว2ยกกำลัง6ล่ะเอาก็คูณ32 2คูณเพิ่มเข้าไปอีกตัวก็กลายเป็น64 2กำลัง7เอาก็คูณเข้าไปคูณ2เข้าไปกลายเป็น128 2ยกกำลัง8ก็ได้256 2ยกกำลัง9นี่ได้512 2ยกกำลัง10ได้1024ที่เห็นบนจอนี่หนูไม่ต้องท่องไม่ต้องจำนะแต่ทำความคุ้นเคยไว้ ใช้บ่อยๆมองบ่อยๆครับหนู2ยกกำลัง8ที่2 5 6 2กำลัง3เท่ากับ8 2กำลัง4เท่ากับ16ทำความคุ้นเคยไว้บ่อยๆครับ อ้าวแล้ว2ยกกำลัง1คืออะไรอ่ะ2กำลัง1คืออะไรมันก็คือเลข2ตัวเดียวคือเลข2ตัวเดียวไม่เกี่ยวกับใครเพราะฉะนั้น2กำลัง1มันไซมันก็คือ2ดีๆนั่นเองครับหนู ไอ้ที่เห็นบนจอเนี่ยนะหนูนะก็อย่างที่ครูบอกนะทำความคุ้นเคยไว้รู้จักไว้แต่ไม่ต้องถึงขั้นกระท่องนะครับหนู เอาให้โอกาสหนูคัดลอกให้โอกาสหนูได้จดไปสักรอบหนึ่งก่อนนะครับจดไปจดไป ไอ้ที่ให้จดนี่ไม่ใช่อะไรหนูมันจะได้คุ้นเคยเอาตามามองเฉยๆนี่มันไม่คุ้นไม่เคยแต่ถ้าหนูเขียนกับมือนะมันจะเริ่มคุ้นมันจะเริ่มเคยเพราะฉะนั้นก็เขียนซะหน่อยนะหนูนะ เอ้าทีนี้ลองมาดู3ยกกำลังบัง3ยกกำลัง1กำลัง2 3 4 5นะครับ3ยกกำลัง1มันก็คือเลข3ตัวเดียวครับหนูก็ตอบ3เลยครับ อะไรก็ช่างนะครับเลขอะไรก็ช่างถ้ามันยกกำลังหนึ่งแล้วก็มันก็จะได้ตัวเดิมนั่นแหละครับ4กำลังหนึ่งก็คือ4ตัวเดียว5กำลังหนึ่งคือ5ตัวเดียว6กำลังหนึ่งก็คือ6 7กำลังหนึ่งก็คือ7ครับหนูอะไรก็ช่างครับถ้ามันยกกำลังหนึ่งแล้วก็มันจะได้ตัวเดิมอันเดิมครับหนูครับ เพราะฉะนั้น3ยกกำลังหนึ่งก็คือ3 3ยกกำลังสองก็คือ3คูณกัน2ตัว3คูณ3ก็ได้9ครับหนู3ยกกำลัง3ก็คือ3คูณกัน3ตัวครับหรือหนูจะเอา3ไปคูณ9นี่เพิ่มอีกก็ได้นะครับ3คูณ9ก็ได้27ครับ3ยกกำลัง4หนูก็เอา3คูณ27เพิ่มเข้าไปนะครับกลายเป็น81 3กำลัง5ก็เอา81คูณ3ครับหนูกลายเป็น243นี่หรือคือ3ยกกำลังครับหนูหนูก็จดไปหน่อยนะครับจะได้ทำความคุ้นเคยแต่ก็ยังว่านะไม่ต้องถึงขั้นกระท่องนะจดไปให้มันคุ้นเคยครับหนู แล้วพอคุ้นเคยปั๊บประเดี๋ยววันหลังเนี่ยมาเจอตัวเลขแปลกๆ81อ๋อมันคือ3ยกกำลัง4นะครับ8อ๋อมันคือ2ยกกำลัง3อย่างเงี้ยหนูมันจะใช้บ่อยมันจะเจอบ่อยครับหนูมันจะเจอกันบ่อยๆนะครับ ลองมาดู4ยกกำลังบ้างไหมครับ4ยกกำลัง1 2 3 4แต่ละตัวนี้มันมีค่าเท่าใด4ยกกำลัง1มันก็คือ4ครับหนู4ยกกำลัง2ก็คือ4คูณกัน2ตัวคูณรัวๆก็ได้16ครับ4ยกกำลัง3ก็คือ4คูณกัน3ตัวครับหนูหรือหนูจะเอา4ไปคูณ16นี่ก็ได้นะ4 6 24ก็เขียน4ทด2 4 1 4ทดอีก2ก็กลายเป็นอะไรครับ64นะ4กำลัง3เท่ากับ64 4ยกกำลัง4ก็เอา4ไปคูณเพิ่มครับ4 4 16นะครับเขียน6ทด1 4 6 24ก็กลายเป็น25ก็กลายเป็น256ครับหนูอันนี้คือ4ยกกำลังครับก็ทำความคุ้นเคยไว้นะครับรู้จักมักจีไว้เดี๋ยวอีกหน่อยแล้วถ้าเป็น5ยกกำลังล่ะ5ยกกำลัง1 2 3 4 5ยกกำลัง1ก็คือ5 5ยกกำลัง2ก็คือ5คูณ5ได้25ครับ5ยกกำลัง3ก็เอา5ไปคูณครับจะได้125 5ยกกำลัง4ก็คูณ5เพิ่มเข้าไปอีก1ตัวกลายเป็น625อันนี้คือ5ยกกำลังครับหนูครับ แล้วถ้าเป็น6อ่ะ6ยกกำลัง1 2 3 6ยกกำลัง1ก็คือ6ครับ แล้ว6ยกกำลัง2ล่ะก็6คูณ6 2ตัวกลายเป็น36 6ยกกำลัง3หนูก็เอา6ไปคูณเพิ่มตัวนี้ครับ6 6 36ก็เขียน6ทด3 6 38บวกอีก3ก็กลายเป็นอะไรครับ216โอเคไหมครับหนู216นี่6ยกกำลัง3ครับหนูครับเอ้าหนูค่อยๆจดค่อยๆทำความคุ้นเคยแต่ไม่ต้องถึงกับขั้นไปท่องนะหนูนะทำความคุ้นเคยไว้เฉยๆครับหนู แล้วพอคุ้นเคยปั๊บเนี่ยต่อไปเวลาหนูไปเจอปั๊บก็ให้เริ่มนึกเรา25นี่มันคือ5ยกกำลัง2 16คือ4กำลัง2 9คือ3กำลัง2 4คือ2ยกกำลัง2ไออย่างเงี้ยไออย่างเงี้ยไออย่างเงี้ยนะครับทำความคุ้นเคยไว้ 125ก็คือ5กำลัง3 64ก็คือ4กำลัง3 27ก็คือ3กำลัง3 8ก็คือ2กำลัง3ไม่ต้องท่องครับหนูแต่ให้ทำความคุ้นเคยไว้นะครับ แล้วทำไงมันจะคุ้นมันจะเคยเริ่มต้นเขียนกับมือจดกับมือเสียก่อนและเดี๋ยวหนูฝึกซ้อมทำโจทย์บ่อยๆหนูทำโจทย์ไปบ่อยๆเดี๋ยวมันก็คุ้นเคยของมันเองนะครับ ลองมาดูข้อนี้ครับหนูไอ้ข้อนี้มีเลข1 4 9 16 25ถามว่าไอ้ตัวถัดไปนั้นหนามันจะเป็นอะไรครับหนู ไอ้โจทย์ข้อนี้นะหนูนะหนูไม่ต้องลองบวกเพิ่มทีละช่วงทีละช่วงว่าไอ้แต่ละช่วงมันเพิ่มเท่าไหร่ไม่ต้องครับไม่ต้องนะครับไอ้ข้อนี้จะแปลกหูแปลกตากว่าชาวบ้าน มองกันอย่างนี้เลยครับหนู อันว่าเลข4เนี่ยเลข4เนี่ยแท้ที่จริงแล้วมันคือ2ยกกำลัง2ครับหนู เพราะฉะนั้นหนูอาจจะแปลงโฉมนะครับเลข4เนี่ยแปลงโฉมเป็น2ยกกำลัง2เสียก็ได้9เนี่ยมันคือ3ยกกำลัง2ครับหนูทำความคุ้นเคยมาตะกี้16นี่มันคือ4ยกกำลัง2ครับ25นี่มันคือ5ยกกำลัง2ครับหนู1เนี่ยเลข1เนี่ยหนูจะเขียนเป็น1ยกกำลัง2ก็ได้นะ เพราะว่า1ยกกำลัง2เนี่ยมันก็คือ1คูณกัน2ตัวคูณรัวๆมันก็ได้1เหมือนเดิมมาแหละจริงไหมได้1เหมือนเดิมมาแหละ อันว่าเลข1เนี่ยมันจะยกกำลังอะไรก็ช่างยกกำลัง4 5 6 7 8ก็ช่างยกกำลังอะไรก็ช่างมันก็ได้1อย่างเก่านะครับรู้ได้1อย่างเก่าแหละ เพราะฉะนั้นเลข1เฉยๆนะครับเลข1เฉยๆเนี่ยตรงเนี้ยครูก็ขอเขียนเป็น1กำลัง2เสียนะครับเขียนเพื่ออะไรวะเนี่ยเขียนเพื่ออะไรวะเนี่ยหนูมองดูดีๆนะไอ้ข้อนี้แท้ที่จริงมันคือ1กำลัง2 2กำลัง2 3กำลัง2 4กำลัง2 5กำลัง2อุ้ยถ้างั้นไม่ต้องคิดมากไอ้ตัวถัดไปมันก็ต้องเป็น6ยกกำลัง2แน่ๆเลยอะจริงไหมตัวถัดไปต้องเป็น6ยกกำลัง2แน่ๆเนี่ยตัวเนี้ยต้องเป็น6กำลัง2แล้ว6ยกกำลัง2อ่ะมันก็คือ6คูณกัน2ตัวคูณรัวๆก็ได้36ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบนะครับไอ้ตัวนี้หรือคือ36จอดอย่างสบายๆครับ ข้อต่อไปข้อนี้มี3 9 27 81ถามครับว่าไอ้ตัวต่อไปนั้นหรือมันคืออะไรครับหนูครับ ไอ้โจทย์ข้อนี้ก็อีกครับไม่ต้องไปลองบวกทีละช่วงทีละช่วงนะครับว่าไอ้แต่ละช่วงนี้มันจะบวกอะไรเท่าใดไม่ต้องนะครับ หนูมองงี้เลยครับ อันว่า9เนี่ยมันคือ3ยกกำลัง2บางคนถามมันรู้ได้ไงว่า9คือ3กำลัง2มันต้องทำความคุ้นเคยจากไอ้ที่จดมาก่อนหน้าเนี่ยหนูแล้วมาทำโจทย์เยอะๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะคุ้นละโอ้ต่อไปเห็น9นี่คือ3กำลัง2 27เนี่ยมันคือ3ยกกำลัง3หนู81เนี่ยคือ3ยกกำลัง4แล้ว3เฉยๆหนูเขียนเป็น3ยกกำลัง1ก็ได้ครับ3ยกกำลัง1มันก็คือ3เฉยๆนั่นแหละนะครับ เนี่ยครับถ้าหนูทำโจทย์ไปบ่อยๆ หนูก็จะเริ่มคุ้นแล้วว่าไอ้81คือ3กำลัง4ไอ้27คือ3กำลัง3เสร็จแล้วเนี่ยหนูดูอย่างนี้นะดูอย่างนี้นะข้อนี้นะแปลงโฉมเสร็จมันจะได้เป็น3ยกกำลัง1 3ยกกำลัง2 3 4เอาเดาได้เลยครับตัวนี้ถัดมานี้ต้องเป็น3ยกกำลัง5แน่ๆตัวถัดมาต้องเป็น3กำลัง5 แล้ว3ยกกำลัง5นี่มันได้เท่าไหร่3กำลัง5ได้เท่าไหร่ก็คือ3คูณกัน5ตัวครับ3คูณกัน5ตัวอย่างนี้ครับหนูครับ3คูณ3ได้9 3คูณ3ก็9แล้วหนูเอา9คูณ9นี่จะเป็น81คูณอีก3ปั๊บตอบ243นี่ครับหนูข้อนี้ตอบ243ครับจอดครับหนูจบครับหนู